พี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงนะครับ อันนี้คะน้าเห็ดหอมนะครับนี่มุ่งเหงาง่ายๆนะครับ ไอ้เหงาอุ้งปุ้งปิ้งอ่ะพี่น้องมื้อนี้เขาไอ้กินเหงากินทั้งเหงาทั้งใบเลยมื้อนี้ครับเหงามันไงมันหอมมัน มันหวานครับพี่น้อง ผมปลูกไว้หลายเติบไว้นะครับ ปลูกไว้ขายพี่น้อง ทั้งขายทั้งกินนี่แหละเจ้าของมากินน้ำครับคะน้าแบบนี้ คะน้าใบนี่ผมบ่เคยกินนะครับหมู่อันมีแต่ใบครับผมว่ามันบ่แซ่บมันบ่แซ่บคือหมู่นี่ ปลูกไว้หลายเติบได้พี่น้องนี่ ปลูกข้างๆป้าพริกนี่นะครับอันนี้ว่านไว้แล้วก็ลกออกไปไปแต้มครับมื้อนี้จงไว้ข้าหนานนะครับนี่ มื้อนี้เหลือข้าหนาน บ่ได้เอาออกไป นี่พี่น้องมานั่งขึ้นเนี่ยครับ เงาบักง่ายนะครับปูงปิงอยู่ ปลูกแกมป้าพริกครับ บักพริกกำลังเป็นหน่วยด้วยครับนี่บักพริกอันนี้ซุปเปอร์ฮอตนะครับนี่ ซุปเปอร์ฮอตปนกับอัมพวาโก บกเฟียงหมดแล้วครับนี่บกไปเลยบกรอบสองแล้วครับผมปกแล้วมื้อนี้แหละ สามมือรดน้ำเทียนึงครับ บกแล้วนี่ รดมื้อนี้แล้วรดมื้อนี้เว้นไปอีกสามมือครับ เอ้ยเว้นอีกสองมือมือที่สามค่อยรดครับ แล้วก็หญ้าบ่ขึ้นที่พี่น้องมันว่าหญ้าขึ้นขึ้นต้นหน่อยครับขึ้นบ่หลาย แล้วก็เน่าไปในโตเลย เฟียงเนี่ยครับบ่ได้ว่านั่นเด้เวลาเก็บพริกอะบ่ได้เก็บหรือครับเน่าไปในโตเลย อันนี้เขียวปีมันก็เน่าบ่พี่น้องเขียวปีมันเปียมันเน่าไปเลยครับอย่างบ่รู้คือกัน เขียวปี อันนี้พี่น้องข้างหน้าเห็ดหอมมือครับปลูกไว้ข้างๆกันนะครับ ข้างป้าที่ปลูกไว้หลายครับข้างหน้าเห็ดหอมนี่ มุ่งเหงาง่ายๆครับมุ่งนี่ขายดีครับนี่บุกคูเลยตลาดครับ หาต้นยี่สิบบาทมั้งเนี่ยครับขายอยู่ตลาด เอาไปวางมาได้พ่อเขาครับเกี่ยงตับเลย ข้างหน้าเห็ดหอมนี่ขายดี ขายดีกว่าหมูนั่น อันนี้กำลังรถผิดเอาพี่น้องนี่ ระบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ อันนี้อัมพวาโกครับ ได้เดือนหนึ่งพอดีครับนี่ ได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ ครบเดือนพอดี นี่ปล่อยสปริงเกอร์ที่เส้นครับปล่อยออกไป กำลังอรุณมันครับอรุณมาได้แล้วดอก ท่อหนาสองครับอัดขึ้นเลย นี่ครับท่อ ท่อหนาสองอัดขึ้น แล้วก็ลดลงสามทางสี่หุ่นสปริงเกอร์ครับเปิดปิดทูโตครับนั่น สามทางสี่สี่ตัวสปริงเกอร์เปิดเปิดเปิดปิดทูโตแล้วครับเนี่ยนั่นครับป้าหนึ่ง นี่เบิดสองป้าครับป้าพริกนี่ไล่กับสองไล่ครับ เบิดพริกประมาณหกห้าพันต้น นี่ครับน้ำของมันนี่ ระบบน้ำครับ อันนี้ต่อสายยางครับพุ่นไปพูดครับไปไกลพุ่นน้องพุ่นไปทางกอไผ่ครับพุ่นพุ่น ไปทางอันหัวแปลงครับมองมอง มองสปริงเกอร์สุดครับ นี่ครับสามทางลงไปหาเคียงพี่น้องเคียงร่างทำงานครับนั่น พี่น้องเคียงร่างทำงานปั๊บปั๊บนั่นเคียง ร่างเหตุงานดันขึ้นมา อันนี้ก็เลี้ยวว่างันครับนี่แล้วก็เลยปิดไปครับนี่ผมก็เลยปิดนี่ไว้เพราะมันเลี้ยวว่างันจะฟังนี่ครับนี่ ฟังนี่แล้วผมเลยปิดไว้เลย นั่นแหละพี่น้อง เอาฟางปกครับ ขอดีของฟางปกคืออย่างตีครับหนึ่งหญ้าว่าเกิดสองเก็บความชื้น สามเน่าไปในตัวเป็นปุ๋ยไปในตัวเลยสี่เวลาเก็บพริกบ่ได้รื้อออกคือผ่ายางครับผ่ายางจะรื้อพี่น้องเก็บพริกเราต้องรื้อเด้บ่รื้อบ่ได้ รถไถบ่ได้ครับ นี่พี่น้องอันนี้รถอันนี้รถแค่สามเส้นครับเส้นที่สี่ที่หารถเพราะว่ารถประมาณรถเปียกครับนี่เรียกว่ารถเล่มือนี่เปียก เป็นไปสองมือครับอีกสองมือเขารถ อันนี้ปกฟางแล้วมือนี่นะครับนี่ ปกฟางหัวได้แล้ว ใส่ปุ๋ยไปแล้วครับ ฉีดยากันล่าไปแล้ว ฉีดลงเหงาแล้วครับยากันล่าเพราะช่วงนี้มัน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 เหงาสีเนาครับฉีดเอาฉีดลงเหงาไปเลย อันนี้บอกมันแก้วหรอครับนี่มันเทศภาษาบ้านผมเอิ้นมันแก้วไทยโคราชเอิ้นมันเทศครับ อันนี้เลยพี่น้องข้างล่างเห็ดหอมครับนี่แม่นหมดเลยงูเหงาแง่ครับนี่ ปลูกริมหนองริมคลองไปครับปลูกเต็มเบิดพี่น้องไม่ต้องปลูกไม่ต้องวางปลูกของเต็มไปเลย ข้างหน้าครับนี่ พริกซ้ำนี่พี่น้องรุ่นนี้ซ้ำนี่ก็คือต้องฉีดยาก็คือต้องฉีดยาขาล่าเลยครับ บ่ต้องฉีดอย่างอื่นเลย ก็ฉีดปุ๋ยทั้งใบไปน้ำห่างๆทีนึงครับปุ๋ยที่ปุ๋ยที่ทั้งใบไม่ต้องเน้น ก็ฉีดอยู่เดียวละเทียผมครับปุ๋ยทั้งใบแล้วผมยาขาล่าผมฉีดอาทิตย์ละเทีย สีลงเงาครับยาขาล่าพี่น้องครับ ฉีดสีลงเงาเลยครับยาขาล่านี่ครับดึกเอาดึกลงเงาเลย เพราะเดี๋ยวนี้มันนี่ขึ้นล้าน้ำเงาครับ สีน้ำเงาเลยมันมันเป็นหน่วย จอมันเป็นดอกเป็นหน่วยห้องไปสีดน้ำใบน้ำหนังน้ำน้ำล้ำลำต้นมันครับ กันล้ากันยังไปพวกโรคกุ้งแหงกุ้งหึงครับ ล้าน้ำข้างล้าสนิมล้าใบใหม่มันยังว่าไปครับ กำลังถีแล้วพี่น้องนะครับคุณ วันผมกำลังงานกันไกลเลยเราคุณ เอาคลิปนี้พี่น้องเด้อสวัสดีครับ